สังเกตไหมคะว่าเวลาที่เราพ่นยาฆ่าหญ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลูโฟซิเนตไกลโฟเซตพวก 2,4-D นะคะ แล้วหญ้าก็ตายบ้าง ไม่ตายบ้างนะ บางครั้งก็ตายดี บางครั้งก็ตายไม่ดี และบางครั้งก็ใช้ยี่ห้อเดิม แต่ทำไมประสิทธิภาพมันไม่เหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับร้านบัณฑิตเกษตรพันธ์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงสาเหตุว่าทำไมเวลาเราพ่นยาฆ่าหญ้าแล้วนะคะหญ้าไม่ตายนะคะ หรือว่าแค่เหลืองแต่ไม่ตาย หรือพ่นไปแล้วนะคะ ตายเป็นจุดๆเป็นหย่อมๆนะคะ ไม่ได้ทั่วทั้งสวนสำหรับวันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด 3 ปัจจัยหลักๆนะคะ ที่จะมาพูดถึงกันในวันนี้ค่ะ ปัจจัยแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของสารทำละลายยาค่ะ ปัจจัยที่2นะคะก็จะเป็นเรื่องของน้ำนั่นเองนะคะ ที่ผสมกับตัวยาค่ะ แล้วก็ข้อ 3 เลยนะคะ จะเป็นในเรื่องของระยะปลอดฝนค่ะ สำหรับปัจจัยข้อแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของสารทำละลายนั่นเองค่ะสำหรับสารทำละลายนะคะ ตัวยาแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็นฆ่าแมลงฆ่าหญ้านะคะ ก็คือ แต่ละบริษัทเนี่ยเขาจะใส่สารทำละลายผสมเข้ามาในตัวยาเนี่ย ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีค่อนข้างที่จะหลายตัวมากๆ เปอร์เซ็นต์ของสารทำละลายที่ใส่เข้ามาก็ไม่เท่ากันด้วยนะคะ ก็คือแล้วแต่บริษัทเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันก็อาจจะต่างกันบ้างในท้องตลาดนะคะ มีราคาต่ำกลางสูงเนาะแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้กันค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นปัจจัยที่2ค่ะในเรื่องของน้ำที่ใช้ผสมกับยาฆ่าหญ้านั่นเองค่ะ น้ำที่จะผสมกับยาฆ่าหญ้าแล้วทำให้การพ่นหญ้าหญ้าตายอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ก็คือน้ำจะต้องสะอาดนะคะ เป็นน้ำใสน้ำสะอาดระดับหนึ่งเลย ถ้าเกิดน้ำที่แบบมีขี้โคลนขี้กรวดขี้ดินเนี่ย ผสมกับยาฆ่าหญ้าแล้วเราเอาไปพ่นนะหญ้าก็จะไม่ค่อยตายค่ะ มาถึงปัจจัยข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของระยะปลอดฝนค่ะ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในสารกำจัดวัชพืชนะคะ เราควรที่จะมีระยะปลอดฝนไว้ด้วยนะ ก็คือเมื่อเราพ่นยาฆ่าหญ้าไปแล้วเนี่ยฝนนะคะต้องไม่ตกภายในระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งยาฆ่าหญ้าแต่ละชนิดเนี่ยก็มีระยะตรงนี้เนี่ยแตกต่างกันออกไปนะคะ จะเป็นหลักชั่วโมงนะที่แตกต่างกัน จะมีทั้ง 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยค่ะว่ามียาตัวไหนบ้างที่ต้องเว้นระยะปลอดฝนกี่ชั่วโมงบ้างค่ะ สำหรับตัวยา 2,4-D แบบผงนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีเว้นระยะปลอดฝน 4-6 ชั่วโมงค่ะ ส่วน 2,4-D แบบน้ำนะคะ ก็จะเป็น 6-8 ชั่วโมงค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นตัว อะมิทีนไดยูรอนนะคะ ระยะปลอดฝนก็คือ 4-6 ชั่วโมงค่ะ มาต่อกันที่ตัวไกลโฟเซตนะไกลโฟเซตก็ 4-6 ชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นตัวยากลูโฟซิเนตนะกลูโฟซิเนตเนี่ยจะ 6-8 ชั่วโมงค่ะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะหรือว่าทักแชทเข้ามาในเพจ Facebook นะคะร้านบัณฑิตเกษตรพันธ์ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ